พามาชมรถเกี่ยวข้าวโพดครับ โอ้ อู่นี้ยังไม่เคยรีวิวเลยนะครับ มาโชว์ตัวที่วัดจระเข้ไร่ครับ เดี๋ยวนี้ทางอู่เขาก็พัฒนากัน ไม่แพ้กันเลยนะครับ แต่ละอู่ เกี่ยวข้าวโพดได้ครับ แต่ก่อนก็เกี่ยวข้าวอย่างเดียวนะครับ ชุดนี้น่าจะถอดได้นะ เนี่ย จับน็อต ใส่ปากเกี่ยวข้าวได้ ถอดปากตัวนี้ออก ก็เป็นอู่เล็กๆ เด็กๆทำ นี่ เบอร์โทร อู่พรประภัสสรการช่าง พับได้ นี่สติกเกอร์ก็ นะครับ เด่นนะครับ ช่วงล่างก็ 11 ลูกครับ ไม้แท็กทำไมมันดู เนี่ยตัดหรือเปล่า สวยมาก ดู ปั๊มแฝด ปั๊มแฝด นี่ครับ ตัวนี้จะ ถอดออกได้นะเนี่ย จับน็อต น็อตยึด นี่ ชิ้นหนึ่งชิ้น ถอดออกได้เลยครับ ด้านบนก็ถอดได้ ตัวนี้ นี่เบอร์โทรตามนี้เลย โอ้ ต่อรถได้สวยครับ
อ้าวมึงเอากูเข้าไปนั่งกลางฝนเลย จะเอาฟิวอะ
โบคู่ มีผ้ากันเลย ความร้อนครับ เชื่อมยึดเลย แสดงว่าร้อนนะครับ ร้อน มันจะอ่อน JO8C โอเค โบคู่ ใช้เป็นตัวเดิน 12 ครับ ช่วงล่าง พาชมระบบ นี้ ปั๊ม 23 ลม แต่ละอู่ก็วางระบบคล้ายๆกันครับ ไม่แตกต่างกันมาก ตัวนี้ก็จะเป็นกาด กันข้าวโพด ยาวไปเลย ก็ ตัวนี้จะเป็นแทงด้านล่างนะ ก็บอก น่าจะยาว ใช้แทงตรงนี้เลย ก็แต่ละอู่ก็ดีไซน์แตกต่างกันไปนะครับ แต่การใช้งานมันก็ใช้ได้ครับ คือใครสนใจก็ลองโทรมาถ้าอยากได้ด้านบนนะ ขยับได้ครับ ก็ใส่ตรงนี้ได้นะ แทงมานี่ แทงข้าง อันนี้จะรับด้านล่างครับ ก็อาจจะเป็นสูตรของเขาครับ โอ้ น่าจะเป็นเหล็กตันนะ กันเนี่ย พรประภัสสรการช่างครับเนี่ย เบอร์โทรก็ตามนั้นนะครับ ที่ให้ไป เอามาโชว์1คันครับ ก็ลองชมดูครับ คลิปนี้ พอจะเตะตา ท่านผู้ชมไหม เกี่ยวข้าวโพดได้เกี่ยวข้าวได้ครับ นี่ โอ้เบาะนั่ง เบาะซิ่งด้วยครับ สวยมากครับนี่ กระจังหน้า ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของเจมส์สายชิวด้วยนะครับ พามาชมครับ ส่วนสเปค ยังไงก็ อยากรู้สเปคยังไงก็โทรถามตามเบอร์โทรที่ให้ไปนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวก่อนครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ